สำนักข่าวในเกาหลีใต้รายงานว่าได้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมในปาร์ตี้ฮัลโลวีนอิแทวอน งานเทศกาลที่โด่งดังในเกาหลีใต้ ซึ่งคาดว่าในปีนี้มีผู้ร่วมงานมากกว่า หนึ่งแสน คน โดยมีรายงานว่าได้เกิดเหตุไฟไหม้ในบริเวณดังกล่าว ฝูงชนจึงพากันรีบหนีจนเกิดเหตุล้มทับกัน ขณะที่หลายคนหายใจไม่ออก เนื่องจากความแออัด ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก นายภราดร ปริศนานันทกุล โฆษกพรรคภูมิใจไทย ย้ำคำภูมิใจไทยพูดว่า กัญชาเพื่อการแพทย์และเชิงพาณิชย์ สร้างเป็นพืชเศรษฐกิจ ไม่เคยพูดว่ากัญชาเสรีเพื่อสันทนาการ ไม่หวั่นหากร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชง ถูกแก้ไขในการพิจารณาของสภาวาระที่สอง เพราะต้องการกฎหมายที่จะมาควบคุมความเสรี นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะฝ่ายกฎหมายพรรค แจง รับเงินบริจาค สาม ล้านบาทถูกต้องตามกฎหมาย ส่งรายงานแจ้งกกต.แล้ว มั่นใจไม่โดนยุบพรรค วอนหยุดให้ข่าวบิดเบือนสร้างความเสียหาย ตำรวจแจ้งข้อหาพันตำรวจตรีและข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ ร่วมกันฉ้อโกง และความผิดอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จากการขายข้อมูลคนไทยให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยอยู่ระหว่างขยายผลว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐคนอื่นเกี่ยวข้องหรือไม่ แต่ไม่พบว่ามีพนักงานธนาคารเข้าไปเกี่ยว ด้านกระทรวงพาณิชย์สั่งย้ายข้าราชการพร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้แล้วเสร็จภายใน ห้า วันผู้ว่าการกกท.เผยถึงการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง คาดค่าลิขสิทธิ์ไม่ถึงพันล้านบาท โดยต้องดูแหล่งเงินว่าจะมีช่องทางใดบ้าง ภาครัฐรับผิดชอบฝ่ายเดียวไม่ได้ แย้มหากไม่มีการถ่ายทอดสดถือว่าไม่ผิดกฎ must have